ผมจะไม่ยอมให้เรื่องร้ายมันเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือฝีมือผีก็ตาม
ทำไมคุณต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะคะ คุณปริญญา
ผมมีเรื่องคุยกับคุณ ผมขอคืนให้คุณ
ทำไมล่ะคะ หรือคุณคิดว่า พระของฉันคุ้มครองคุณไม่ได้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมแค่อยากให้ท่านอยู่กับคุณ ผมจะได้มั่นใจ ว่าคุณปลอดภัย
นางมยุรีนี่หายหัวไปไหนของมันเนี่ย
แต่ คุณเก็บไว้เถอะนะคะ ฉันขอให้พระองค์นี้คุ้มครองคุณให้ปลอดภัย
แต่ว่าคุณมยุรี
คุณเก็บไว้เถอะนะคะ ฉันกับหลวงนฤบาลเราไม่เคยมีบาปกรรมต่อกัน คุณ จำเป็นต้องมีท่านไว้คุ้มครองมากกว่าฉันนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ผมจะคุ้มครองคุณเอง ผมจะไม่ยอมให้เรื่องร้ายมันเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือฝีมือผีก็ตาม
ทำไมคุณต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะคะ
เพราะผมรักคุณ รักตั้งแต่แรกเห็น และจะรักตลอดไป
นางมยุรีนางน้องชั่ว เดี๋ยวก็ได้เจอดีแน่
คืนนี้ ความตายจะต้องครอบครองบ้านบางละมุง พวกมันทุกคนต้องตายตกตามกัน
รวมทั้งนางปัทมาด้วย นายจะฆ่ามันแล้วใช่ไหม
ใครบอกว่ากูจะฆ่ามัน
นึกแล้วว่านายต้องปราณีมัน
ปากนะผีชั่ว กูไม่เคยปราณีใคร กูจะให้มันชดใช้แทนนางสารภี นางปัทมามันต้องเป็นของกู แทนแม่ของมัน
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพรากกัน